หิมะขาว ขาวเต็มไปหมด ก็สวยดีเราทุกคนสวยแบบทรมานเนาะ นี่เราก็ใกล้มาถึงแล้วทุกคนวันนี้จะมาแย่งเด็กๆเล่น <laughs> เล่นเล่นเรือสกีทุกคน นี่หิมะขาวไปหมดเลย นู่นเด็กๆเล่นกันอยู่นู่น <laughs> บรรยากาศกำลังสวยยามเย็น สวยมาก ดูพื้นที่กว้างหิมะก็ขาว เต็มพื้นที่เลยทุกคน ฝั่งนี้ก็ขาวลานกว้าง สวยไหมทุกคน นี่ลานอ่า เป็นสวนสาธารณะเนาะนี่ช่วงนี้หิมะตกก็จะเป็นสีขาว ตอนหิมะไม่ตกก็จะเป็นสีเขียวนะทุกคน <laughs> สามีรอ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้ยดูขาวสวยมาก ต้องใส่ถุงมือมาเลยนะทุกคน <laughs> ต้องแต่งตัวแบบมิดชิดนิดนึงไม่งั้นหนาว ถึงแล้ว เด็กๆก็เล่นกัน <laughs> น่ารักมาก <laughs> เด็กน่ารักมาก เขาก็จะมีเรือเล่นกันคนละอันละอันนะทุกคนแล้วก็ไหลลงไป ใกล้ๆบ้านพี่หนิงเนาะเดินมาเนี่ยถึงแล้ว <laughs> สามีสามีเตรียมเรือให้พี่หนิงแล้วนั่น
It's gonna go good.
โอเค เดี๋ยวพี่หนิงจะไถ
You hold here, darling.
โอเค
You sit. You. No, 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 no. You sit. You hold, hold just hold it right there.
โอเค
Okay, you sit. I wait. You wait.
I'm all done with this one. Charlie has more turns than you.
You did that.
That way it's time for us to switch.
You know what you can do, though?
I did one more on this because he's.
Here. So, lay down. Lay down on your belly. Pick your knees and your feet up. You come up over here, no ice. You come up here, go down here. Yeah. Come here, bring it back. You sit, I push, okay?
You know put me, I put.
No, no, I push. Otherwise, so slow. Ready?
ทำไปแน่ <laughs> โอ้โหทรงตัวดีมาก พี่หนิงนี่เป๋ไปเป๋มา <laughs> น่ารักนี่กิด นี่ก็จะเป็นเด็กๆมาเล่นกันทุกคน <laughs> ทางนู้นก็จะมี โอเค พี่หนิงจะลองใหม่
You keep that feet up. Good. You slipped.
ดูดูเด็กๆเข้าไป
You do one.
วันแทม
Oh, oh.
โอเค ตอนนี้พี่หนิงก็เล่นเสร็จแล้วทุกคนมืดแล้ว ดูอากาศค่ำลงค่ำลง <laughs> พี่หนิงก็จะกลับบ้านแล้ว สามีเก็บสัมภาระแหละ <sighs> โอเค ทุกคนพี่หนิงก็ลาทุกคนไปเท่านี้นะจ๊ะพามาดูเล่นสกีหิมะทุกคน <laughs> ไม่ใช่สกีนะเรือ เรือหิมะ พอค่ำแล้วพี่นี่พี่หนิงก็จะได้เวลากลับบ้าน ดูเขาเล่นกันเขาทำเป็นภูเขานะทุกคน <laughs> ทำเป็นภูเขาแล้วเขาก็จะไหลลงไปจากภูเขา <laughs> โอเค คลิปนี้พี่หนิงก็ลาไปทุกคนเท่านี้เด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บายบาย <laughs>